จังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช งานอนุรักษ์เทียนพรรษาเงินหมุนเวียนกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท โครงการขุดลอกห้วยผับแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เกษตรมออุบลรับน้องสร้างสรรค์เชิงเกษตร รุ่นพี่นำรุ่นน้องเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกร ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ชัยบุญครับ
ที่หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานีด้านหลังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยข้าราชการศาลอัยการ ทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี วางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ในสมัยกรุงศรีอยุธยา และพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย ทรงมีพระราชกรณียกิจทางด้านการทหาร วรรณคดี และการทูตกับต่างประเทศสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จขึ้นดำรงราชสมบัตินานถึง สามสิบสอง ปี และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนมายุได้ ห้าสิบหก พรรษา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี เปิดเผยถึงข้อมูลในการจัดงานอนุรักษ์เทียนพรรษามุทิตาหลวงปู่มั่น จังหวัดอุบลราชธานีในรูปแบบ New Normal นักท่องเที่ยวมีความประทับใจในการร่วมกิจกรรม พบมีเงินหมุนเวียนกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
สวัสดีค่ะ จาก
นางธนพรผุ่นเพิ่มผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานีเปิดเผย ข้อมูลการประเมินผลการจัดงานอนุรักษ์เทียนพรรษามุทิตาหลวงปู่มั่น จังหวัดอุบลราชธานีในรูปแบบ New Normal ณ ทุ่งศรีเมือง ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้หลังเปิดมาตรการผ่อนคลายปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานทั้งสิ้น เจ็ด หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสอง คน แยกเป็นชาวไทย เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบแปด คน และชาวต่างประเทศ สี่ คน คิดเป็นเงินหมุนเวียนชาวไทย เจ็ดสิบเจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท โดยนักท่องเที่ยวมีความพึงพอใจต่องานโดยรวมร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองหก และรับทราบข่าวการประชาสัมพันธ์งานร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสอง โดยมีความประทับใจที่จะได้รับการร่วมกิจกรรมที่ได้เห็นจากการนำเสนอศิลปวัฒนธรรมไทย กิจกรรมที่สะท้อนจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้สร้างความมั่นใจเดินทางท่องเที่ยว และสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบ New Normal คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดห้า ยี่สิบเก้าจุดสองสาม สิบห้าจุดสามแปด และ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ตามลำดับ อีกทั้งนักท่องเที่ยวเห็นด้วยต่อการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวในรูปแบบ New Normal ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ถึงร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าเจ็ด และมีความพึงพอใจโดยรวมในด้านการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นำมาตรการทางสาธารณสุขและมาตรการชามาใช้ถึงร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าเจ็ด
ก็คือว่าเป็น อนุสรณ์และภาพที่จะต้องทำ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนำทีมสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามโครงการ การกำกับและติดตามการปฏิบัติงานในภูมิภาคในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง นางกมลพรคำนึงประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายให้นางสาวฉัตรสุดาโคตรพัฒน์ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามโครงการและประชาสัมพันธ์โครงการขุดลอกห้วยผับบ้านโนนสวรรค์หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีได้มอบหมายจากกรมประชาสัมพันธ์ให้ดำเนินการโครงการประชาสัมพันธ์การกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับกิจกรรมนำสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นของรองนายกรัฐมนตรีประจำเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนของรัฐบาลโดยกำหนดนำสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สิบเก้า คนลงพื้นที่ติดตามโครงการและประชาสัมพันธ์โครงการขุดลอกห้วยผับบ้านโนนสวรรค์หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนในอำเภอสำโรงซึ่งไม่มีลำน้ำไหลผ่านในฤดูแล้งจึงได้เสนอโครงการขุดลอกห้วยผับเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งมีความกว้างเฉลี่ย ยี่สิบ เมตร ยาว ห้าร้อย เมตร ลึก สามจุดห้าศูนย์ เมตร ซึ่งภายหลังจากการดำเนินการแล้วเสร็จส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรในตำบลสำโรง แปด ร้อยหกสิบสาม ไร่ ประชาชน เจ็ดสิบแปด ครัวเรือน มีน้ำกินน้ำใช้ และน้ำทำการเกษตรตลอดทั้งปี สำหรับทำนา ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์
ครับคือโดยสภาพทั่วไปของพื้นที่อำเภอสำโรงนะครับ ก็ประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง โดยสภาพพื้นที่แล้ว เป็นพื้นที่ดินปนทรายนะครับซึ่งทำให้ปัญหาของการกักเก็บน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับประกอบกับอำเภอสำโรงเราเนี่ยไม่มีแม่น้ำขนาดใหญ่นะครับมีเพียงลำห้วยผับที่ถือว่าเป็นลำห้วยที่หล่อเลี้ยงเกษตรกรในพื้นที่นะครับทางอำเภอนะครับก็ได้ร่วมกับผู้นำท้องที่และก็กลุ่มเกษตรกรนะครับได้พูดคุยกันว่าเราทำยังไงนะครับจะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพมีรายได้นะครับและเห็นว่าการที่เกษตรกรจะประกอบอาชีพได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีน้ำนะครับซึ่งแหล่งน้ำสำคัญในพื้นที่นะครับก็คือห้วยผับ นะครับเราก็จึงได้ทำโครงการนะครับเพื่อที่จะทำการขุดลอกแหล่งน้ำนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับแล้วก็เพื่อเป็นสถานที่เรียกว่าเป็นแหล่งเก็บน้ำในช่วงที่ฤดูน้ำหลากนะครับเพราะว่าในช่วงที่ฤดูน้ำหลากเนี่ยหากไม่มีที่เก็บแล้วนะครับน้ำก็จะไหลเข้าสู่ พื้นที่นาของประชาชนนะครับทำให้ได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็น้ำที่ไหลมาเนี่ยในส่วนหนึ่งก็จะมีพวกตะกอนพวกเศษทรายพวกเศษดินมาด้วยนะครับทำให้ลำห้วยเนี่ยตื้นเขินนะครับทางอำเภอเราก็จึงได้ จัดทำโครงการนะครับขอขุดลอกห้วยผับนะครับ ออกเป็นสองช่วงนะครับก็คือช่วงตอนบนนะครับประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็ช่วงตอนล่างประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็ ผลที่ได้รับมานะครับในปีที่แล้วนะครับก็ หลังจากที่มีการขุดลอกเสร็จนะครับ พื้นที่นะครับในบริเวณนี้เกษตรกรก็ได้มีการทดลองในการปลูกพืชฤดูแล้งนะครับโดยมีการปลูกข้าวโพดใน หลังนานะครับซึ่งก็ ทดลองปลูกไปประมาณ สามสี่ เจ้านะครับเจ้าละประมาณสิบกว่าไร่นะครับ ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับคาดว่าปีนี้นะครับจะมีการ ปลูกพืชเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่ทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมี ฐานะความเป็นอยู่มีรายได้ที่มากขึ้นนะครับก็มีประชาชนส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับกลับมาอยู่ภูมิลำเนานะครับก็จะได้อาศัยแหล่งน้ำนี้นะครับในการที่จะกลับมาพลิกฟื้นแผ่นดินนะครับให้สามารถประกอบ กิจการด้านการเกษตรได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็มีรายได้สำหรับที่จะต่อสู้ไปสำหรับเศรษฐกิจที่จะฟื้นขึ้นต่อไป
สำหรับชาวนาในพื้นที่ได้รับประโยชน์ในเรื่องของการเกษตร ทั้งการปลูกข้าวโพด พืชสัตว์ การทำนาปรัง การทำการเกษตรอื่นๆ บริเวณพื้นที่โดยรอบห้วย
พื้นที่ ที่พี่น้องได้ประโยชน์ในในเขตลำห้วยประมาณเจ็ด เจ็ดสิบแปดหลังคาเรือน เจ็ดสิบแปดครัวเรือนนะครับก็แปดร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบหกไร่ แบ่งเป็นทำนาเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าไร่นอกจากนั้นจะเป็นเป็นพื้นที่ทำสวนประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับ หลังจากที่มีคลองนี้นะครับก็หนึ่ง พี่น้องก็จะมีแหล่งน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง แล้วก็ มีน้ำ ไว้เกี่ยวกับเรื่องปูเรื่องปลาในลักษณะนี้นะครับตามที่ หลังจากที่มีมีแหล่งน้ำขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นที่สำคัญ คือหลังจากที่ทำนาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย แล้วตลาดเขาก็มีนะครับ ทำให้ พี่น้องเนี่ยได้ได้ประโยชน์เกี่ยวกับแหล่งน้ำนี้มากครับ ถ้าในอนาคตถ้ามีนะครับผมอยากให้ขยายไปทั่วพื้นที่ นะครับไม่ว่าไม่ว่าจะพื้นที่นี้หรือว่าพื้นที่อื่นนะครับเพื่อที่จะมีแหล่งน้ำดิบ ช่วงที่มีฝนตกน้ำ มากๆเนี่ยถ้าเราไม่มีคลองลำห้วยน้ำก็จะไหลผ่านนะครับไป ไปลงมาน้ำมูลลักษณะนี้ถ้ามีแหล่งน้ำนี่ครับเป็นช่วงเป็น เป็นระยะผมว่าจะจะมีประโยชน์เยอะนะครับ ผมอยากให้โครงการเนี่ยลงมาพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับปัจจัยที่สำคัญก็คือนี่แหละพี่น้องประชาชนน่ะ ถ้ามีน้ำผมว่าประโยชน์อะไรต่างๆมันจะตามมานะครับ หลังจากทำนาเสร็จปุ๊บก็ปลูก พืชล้างนา หลายๆอย่างนะครับเลี้ยงสัตว์ทำประมงอะไรมันจะ ทำให้พี่น้องน่ะผมว่ามีชีวิตที่จะดีขึ้น
สโมสรนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ได้จัดกิจกรรมรับน้องสร้างสรรค์ผ่านโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อการจำหน่ายด้วยระบบนาแปลงใหญ่สามารถช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ รุ่นพี่นักศึกษานำรุ่นน้องเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกร การทำนาโดยใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือก ตลอดจนการร่วมกันทำฝายชะลอน้ำ ซึ่งรับเกียรติจากดรนรินทร์บุญพราม คณบดีคณะเกษตรศาสตร์เป็นประธานเปิดกิจกรรม ณ แปลงนาสำนักงานไร่ฝึกทดลอง คณะเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาวดีแก้วระหัน อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการกล่าวว่าโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อการจำหน่ายด้วยระบบนาแปลงใหญ่โดยความร่วมมือกับกลุ่มนาแปลงใหญ่และข้าวยั่งยืนตำบลโพใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าและองค์กรความร่วมมือประเทศเยอรมัน จี ไอ แซด ซึ่งมีนายมนตรีพรหมลักษณ์บรรยายพิเศษการทำนาหยอดเพื่อลดต้นทุนการผลิตและการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่และนายเกรียงไกรจันเพ็งสาธิตการทำนาของเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับพันธุ์ข้าวที่เพาะปลูกได้แก่เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิกขสิบห้าและข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าปลูกบนพื้นที่สามสิบห้าไร่ตามขั้นตอนตั้งแต่การคัดเมล็ดพันธุ์การเตรียมแปลงกำจัดวัชพืชการหยอดเมล็ดพันธุ์หลังการเก็บเกี่ยวนำเมล็ดพันธุ์ไปตรวจสอบคุณภาพที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์พืชส่วนผลผลิตที่ได้นำไปจำหน่ายและสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษาของคณะต่อไป ในส่วนของนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ทุกชั้นปีได้เรียนรู้การทำนาวิธีการหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยใช้แทรกเตอร์ติดตั้งกับเครื่องหยอดเมล็ดและรถไถนาเดินตามซึ่งนักศึกษาได้ทดลองฝึกปฏิบัติตามความสนใจนอกจากนี้นักศึกษารุ่นพี่และรุ่นน้องได้ร่วมกันทำฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำและกั้นน้ำเข้าสู่แปลงนาในช่วงฝนทิ้งช่วงห่างเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความรักความสามัคคีในการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมการรับน้องแบบสร้างสรรค์เชิงเกษตรในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกายนนักศึกษาจะร่วมกันเกี่ยวข้าวอีกครั้งเป็นหนึ่งประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวที่ถือปฏิบัติกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายให้นายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดปฏิบัติการโครงการปฏิบัติงานบังคับใช้กฎหมายแบบบูรณาการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมประมงกรมปศุสัตว์กิจกรรมการเข้าตรวจสอบร้านขายอาหารสัตว์ยาสัตว์อาหารสัตว์ยาสัตว์น้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสภาพัฒนาเมืองสิรินธรเมืองแห่งมิตรภาพและความปลอดภัยใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าเพื่อเสวนาพูดคุยยามเช้าโดยมีนายอำเภอสิรินธรส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมกันค้นหาศักยภาพและปัญหาอุปสรรคนำไปสู่การแก้ปัญหาและร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาการท่องเที่ยวอำเภอสิรินธรการพัฒนาชีวิตการฟื้นฟูช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ว่าพาวิ่งเยือนถิ่นสิรินธร Run for You สองพันยี่สิบ ณ เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดกิจกรรมผู้ว่าพาวิ่งเยือนถิ่นสิรินธร Run for You สองพันยี่สิบ พร้อมด้วยนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนชาวอำเภอสิรินธรและประชาชนอำเภอใกล้เคียงร่วมวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและเป็นการกุศล เจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเทศบาลนครอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจสอบกวดขันและแนะนำตักเตือนผู้จำหน่ายสินค้าบริเวณข้างโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ถนนเทพโยธีและบริเวณวิทยาลัยพยาบาลเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะดวกในการสัญจรไปมา นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบหน้ากากผ้าเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นายกแอนห่วงใยในช่วงการเปิดเรียนของน้องๆนักเรียนพร้อมทั้งให้โอวาทแนะนำการใช้ชีวิตและปฏิบัติตนเองให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกประจำรองนรม.เปิดเผยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนรม.ได้กำชับกอรมนฝ่ายปกครองทหารตำรวจและกระทรวงแรงงานให้ร่วมกันปฏิบัติการเชิงรุกคุมเข้มเฝ้าระวังสกัดกั้นกวาดล้างปราบปรามขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ชั้นในต่อเนื่องควบคู่กับการรุกตรวจสอบคัดกรองแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการในขณะที่ความต้องการแรงงานสูงและพบสถิติการจับกุมแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายมากขึ้นหลังมาตรการผ่อนคลายควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมย้ำต้องไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือรับประโยชน์โดยเด็ดขาด ผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมประสานงานการบริการรถบัสไฟฟ้า อี วี สำหรับบริการนักท่องเที่ยวจากวัดสิรินธรวรารามวัดภูพร้าวเรืองแสงไปยังเมืองเรืองแสงช่องเม็กด่านชายแดนไทยลาวช่องเม็กในการร่วมกิจกรรมการทาสีตามลวดลายบนถนนเรืองแสงของเครือข่ายเยาวชนเมืองเรืองแสงและกิจกรรมของเคเครือข่ายเยาวชนกลุ่มเลี้ยงม้าตำบลช่องเม็กเพื่อเชื่อมโยงส่งเสริมการท่องเที่ยวของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสิรินธรและเพิ่มศักยภาพส่งเสริมกิจกรรมเครือข่ายเยาวชนตำบลช่องเม็กณเมืองเรืองแสงช่องเม็กสืบเนื่องจากกฟผ.เขื่อนสิรินธรได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายเยาวชนสร้างเมืองอำเภอสิรินธรเพื่อให้เยาวชนซึ่งถือเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญได้มีบทบาทร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นด้วยการใช้ศักยภาพของเยาวชนศักยภาพชุมชนและทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์และมีคุณค่าที่อาคารประชาสัมพันธ์เขื่อนสิรินธรนายมานพหงส์คำเมืองวิศวกรระดับเก้าทำการแทนหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรมอบปุ๋ยบำรุงดินจากผักตบชวาผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านคำวังยางจำนวนสามสิบกระสอบและน้ำดื่มน้ำใจกฟผ.จำนวนสามสิบแพ็คให้กับนายคำแพงมุ่งดีผู้ใหญ่บ้านบ้านแหลมทองตำบลโนนก่ออำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการใส่ปุ๋ยสำหรับบำรุงรักษาต้นไม้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ชุมชนบ้านแหลมทองประมาณสามสิบไร่ซึ่งเป็นการดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องตามโครงการเครือข่ายชุมชนหัวใจสีเขียวของกฟผ.เขื่อนสิรินธรร่วมกับชุมชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบันสร้างการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมรอบโรงไฟฟ้าเขื่อนและสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน หมอนัดผ่าตัดเต็มรูปแบบอุบัติเหตุเพิ่มต้องการโลหิตจำนวนมาก เลือดสำรองไม่พอสามารถจ่ายเลือดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วอนคนไทยช่วยกันบริจาคเลือดอย่างเร่งด่วน เพื่อนำไปรักษาผู้ป่วยตามโรงพยาบาล สำหรับผู้บริจาคโลหิตระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับเสื้อยืด Every Blood Donor is a Hero เป็นที่ระลึก และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีให้เลือดฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า คนไทยต้องช่วยกัน สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หก สอง แปด นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อหารือเตรียมจัดงาน วิ่งเปิดฟ้าที่ผาชนะใดประเภทซุปเปอร์มินิมาราธอน ระยะทาง สิบสามจุดห้า กิโลเมตร โดยกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผาชนะใดอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี การจัดกิจกรรมดังกล่าวส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กระตุ้นด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และตระหนักถึงประโยชน์ของการออกกำลังกาย เป็นการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวขึ้นผาชนะใด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน โดยการจัดงานได้เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญ โดยใช้มาตรการป้องกันควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำ รวมถึงราคาน้ำมันกันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หกสิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสองบาทสี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาทสามสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา ออยไทย ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม สวัสดีค่ะ